เขาจะกลับบ้านแล้วนะ ไปเรียกพ่อสินนพ่ออยู่ไหน เรียกพ่อปอสิ เออ ปุ้ย ปุ้ย ยิ้มหน่อย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวาน ว้ายเด็กมีปัญหาพ่อแม่ไปไหนเนี่ย พ่อแม่ไปไหนเนี่ย อืม เขากลับบ้านกันหมดแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้วนะปุ้ย